หยุดจ่ายเงินบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจริงหรือไม่วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมก็มีกระแสข่าวในเรื่องของการหยุดจ่ายเงินบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาจากที่คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะคะได้พูดคุยในรายการกับคุณศิโรมมีเรื่องมาเคลียร์นะคะคุณผู้ชมของทางมติชนออนไลน์ค่ะถึงการเดินหน้านโยบายเศรษฐกิจของทางพรรคเพื่อไทยพูดถึงเรื่องการจ่ายเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็การพักหนี้เกษตรกรรวมไปถึงการหยุดจ่ายเงินสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นอย่างมากแต่ถ้าหากมองนโยบายหลักๆของทางพรรคเพื่อไทยการแจกเงินดิจิตอลเนี่ยจะเป็นการแจกเงินช่วยเหลือเป็นมาตรการหลักของทางพรรคเพื่อไทยถ้าหากมองความแตกต่างระหว่างบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเป็นการช่วยเหลือในกลุ่มสวัสดิการกลุ่มผู้มีรายได้น้อยประมาณสิบล้านคนเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้ต้องรอในส่วนของนโยบายจากทางพรรคเพื่อไทยอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีการหยุดจ่ายหยุดเมื่อไหร่หยุดอย่างไรหรือว่าในการหยุดจ่ายครั้งนี้จะเดินหน้าต่อไปหรือไม่เคลียร์ชัดเจนนะคะคุณผู้
มันจะหนักเกินไปสำหรับนายกไหมที่จะมาควบคลังแล้วรัฐมนตรีช่วยเนี่ยจะจะช่วย support คุณเศรษฐาได้ยังไง พรรคพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยอย่างรวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐเขาบอกว่าเขา ยังไงเรื่องบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเขาก็จะทำต่อเพื่อไทยตอนหาเสียงก็เคยวิจารณ์นโยบายนี้ไว้แล้วก็ตัวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยก็ก็ต้องใช้ตังค์ค่อนข้างเยอะจะบริหารเงินสองส่วนนี้ยังไงระหว่างเรื่องดิจิทัลวอลเล็ตกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้มันทำได้ทั้งสองเรื่องหรือว่าจริงๆมันมันทำไม่ได้มันต้องเลือกไหมครับสำหรับความเป็นรัฐบาลตอนนี้
คง ต้องเรียนตรงๆว่าณขณะนี้เนี่ยเราใช้นโยบายของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักในการเป็นนโยบายรัฐบาลนะครับ
ครับ
ซึ่งพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเนี่ยได้ได้ทำความตกลงและเข้าใจตรงกันแล้วว่าจะใช้นโยบายของพรรคเพื่อไทยเป็นหลักนะครับซึ่งนโยบายของพรรคเพื่อไทยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นเนี่ยก็คือตัว
ครับ
Digital Wallet ไม่ใช่เรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่แน่นอนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ยังไม่หายไปไหนครับเพราะเราก็ไม่ได้ยกเลิกนะครับ
อืม อืม
มันก็ยังจะเป็นกลไกหนึ่งซึ่งหากว่าถึงเวลาที่
อืม
มีความจำเป็นและรัฐมีความพร้อมในเรื่องของงบประมาณก็เป็นไปได้ครับที่เราจะพิจารณาหยิบจับมันกลับมาใช้ในในช่วงเวลาที่เหมาะสมแต่ว่าก็ในในเบื้องต้นนี้ต้องเรียนว่าไม่มีนะครับยังไม่มี
ครับ อืม อืม
ครับ
แปลว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในยุคที่เพื่อไทยเข้ามานี่จะจะถูกระงับไปก่อนชะลอไปก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าครับฟังแล้วมันเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้องและตอนหาเสียงเลือกตั้งนี้ก็พูดชัดเจนครับว่าจะเป็นเช่นนั้นเพราะว่าเราจะเดินหน้าในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอล
อืม ครับถ้าเกิดเดินหน้าดิจิตอล แล้วแล้วช่วงที่เดินบัตรบัตรเรื่องดิจิตอลวอลเล็ตจบเนี่ยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะกลับมาไหมหรือว่าก็จบไปเรียบร้อยเลยเพราะว่าดิจิตอลวอลเล็ตจะใช้ระยะเวลาประมาณหกเดือนแล้วหลังจากนั้นบัตรสวัสดิการจะกลับมาหรือว่าก็หายไปถาวร
ในรายละเอียดตรงนี้ต้องขอขอประทานโทษจริงๆเพราะว่าไม่ได้คุยกันในรายละเอียดนะครับคงจะต้องไป
ครับ
ให้หาคำตอบแล้วก็กลับมาให้คุณศิโรตม์อีกครั้งหนึ่งครับ
อืม
นี่คือที่ไปที่มาของบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะมีการหยุดจ่ายนั่นเองค่ะ